ลูกเขยมังกรบทที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอย่าดูถูกตัวเอง คุณชายเฉินในนามของคุณ กู้ตงเซินไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอยู่สักพักหนึ่ง ในนามของเขาที่เฉินเฟิงพูดออกมา ตกลงคือให้ใช้ในนามของลูกเขยที่แต่งเข้ามาของตระกูลเซี่ย หรือในนามของทายาทแห่งตระกูลเฉินกัน สำหรับคำถามนี้เฉินเฟิงเพียงแค่พูดเบาๆออกมา ตระกูลเซี่ย ครับคุณชายเฉินผมทราบแล้ว กู้ตงเซินรีบพยักหน้าออกมาทันที ในเมื่อใช้ในนามของลูกเขยที่แต่งเข้ามาของตระกูลเซี่ย งั้นกระบวนการแจ้งออกไปก็จะไม่สามารถเผยฐานะกู้ตงเซินของเขาออกไปได้ไปโดยปริยาย จะต้องให้ตระกูลเย่คนพวกนั้นคิดว่าเป็นตัวเฉินเฟิงที่ได้เป็นผู้แจ้งไปด้วยตัวเอง อืม เฉินเฟิงพยักหน้าออกมาเบาๆเพื่อเป็นการรับรู้ จากนั้นก็กดวางสายไปแต่กลับหันไปพบว่าเซี่ยเมิ่งเหยากำลังมองตนมาด้วยสีหน้าซับซ้อน เป็นอะไรไป เฉินเฟิงเอ่ยถามด้วยเสียงอ่อนโยนออกไปอย่างไม่รู้ตัว เฉินเฟิงพรุ่งนี้ให้ฉันไปคุยกับพวกเขาก่อนดีไหม ฉันอยากลองพยายามดู ฟันขาวเรียงตัวสวยของเซี่ยเมิ่งเหยายิ้มหยีออกมาบางๆ เธอได้มองออกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฉินเฟิงทำลงไปในตอนนี้นั้น มันมีความหมายที่จะสื่อถึงการผลักดันเธอไปสู่ฉากหน้า เห็นได้ชัดว่าเฉินเฟิงอยากให้เธอมีความสามารถในการดูแลตัวเองได้ เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังนี้เซี่ยเมิ่งเหยาก็ไม่มีเวลาไปคิดถึงมันแล้ว สิ่งเดียวที่เธอสามารถทำได้นั้นก็คือจะต้องไม่ทำให้เฉินเฟิงผิดหวัง ต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาโดยเร็วที่สุด สามารถออกไปเผชิญหน้าทำหน้าที่ของตัวเองด้วยคนเดียวได้ ไม่ใช่เอาแต่ยืนหลบอยู่ข้างหลังรอรับการปกป้องจากเฉินเฟิงอย่างนี้ไปตลอด การเจรจากับตระกูลเย่ในครั้งนี้ เป็นโอกาสในการฝึกฝนที่ดี ครับงั้นพรุ่งนี้คุณก็มาคุยกับพวกเขาแล้วกัน เฉินเฟิงยิ้มออกมาเล็กน้อยสิ่งที่เซี่ยเมิ่งเหยาคิดอยู่ภายในใจ เขาพอจะคาดเดาได้อยู่บ้างแน่นอนว่าเขาเองก็สนับสนุนเธอโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเพราะถึงยังไงนี่ก็เป็นความตั้งใจเดิมของเขาอยู่แล้ว เฉินเฟิงขอบคุณนะคะ เซี่ยเมิ่งเหยายิ้มออกมาเล็กน้อยอย่างโล่งอกโล่งใจเหมือนได้ยกภูเขาออกจากกอกเสียยังไงอย่างนั้น เดิมเธอนึกกังวลว่าเฉินเฟิงจะไม่ให้เธอเข้าร่วมการเจรจาในครั้งนี้เพราะกลัวเธอจะได้รับบาดเจ็บขึ้นมา ขอบคุณผมทำไมครับ เฉินเฟิงอมยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมทั้งเอ่ยออกมาอีกว่า เมิ่งเหยาการเจรจาวันพรุ่งนี้ผมมีเรื่องอยากจะขอคุณอย่างหนึ่ง ขออะไรคะ เซี่ยเมิ่งเหยาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามออกไป อย่าดูถูกตัวเอง เฉินเฟิงเอ่ยพูดออกมาด้วยความจริงจัง จำไว้ว่าคุณเป็นผู้หญิงของผมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือเมื่อไหร่ ผมจะอยู่ด้านหลังคอยปกป้องคุณอยู่เสมอ เพียงมีผมอยู่บนโลกนี้อีกสักวัน คุณก็จะไม่อาจได้รับความเสียใจจากความไม่เป็นธรรมแม้เพียงครึ่ง อืมฉันจะพยายาม เซี่ยเมิ่งเหยาพยักหน้าออกมาเบาๆ เวลาเดินมาถึงวันที่สองอย่างรวดเร็ว เฉินเฟิงและเซี่ยเมิ่งเหยาเดินทางมายังวิลล่ากู่โย่กันตั้งแต่เช้า ที่นัดตระกูลเย่และทุกคนมาที่นี่ แน่นอนว่าเฉินเฟิงได้ทำการคิดวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากที่นี่เป็นถิ่นของกู้ตงเซินนั่นเอง ในวันนี้คนเหล่านี้ถ้าพวกเขามอบโครงการพวกนั้นมาแต่โดยดีมันก็ดีไป แต่ถ้าเล่นตุกติกขึ้นมาก็สามารถเก็บกวาดได้อย่างสะดวก คุณชายเฉินคุณเซี่ย กู้ตงเซินออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง ด้านหลังก็ตามมาด้วยอาหาวและเหล่าพรรคพวกของตัวเองอีกหลายคน ทุกคนมากันครบแล้วหรือยัง เฉินเฟิงเอ่ยถามเสียงเรียบ กู้ตงเซินส่ายหน้าออกไปพร้อมทั้งเอ่ยออกไปว่า คุณชายเฉินยังมีพวกที่ไม่รู้จักกาลเทศะอีกหลายคนยังไม่มา แต่ผู้รับผิดชอบของตระกูลเย่และอสังหาริมทรัพย์ซานสุยอีกทั้งอสังหาริมทรัพย์คังยูน ได้มาถึงกันแล้วครับ อืม พยักหน้าออกไปเล็กน้อยสถานการณ์แบบนี้เขาได้คาดการเอาไว้แล้ว คนที่ไม่มาพวกนั้นกำลังทางด้านธุรกิจล้วนพอๆกับตระกูลเซี่ยทั้งนั้น ส่วนหนึ่งก็คือไม่ต้องการไว้หน้าขาว อีกส่วนหนึ่งก็คือหวั่นกลัวต่อตระกูลเซี่ยขึ้นมาเล็กน้อย ดังนั้นจึงตัดสินใจเลือกวิธีไม่สนใจตระกูลเซี่ยมาแสดงออกถึงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้แทน ส่วนคนของตระกูลเย่และอสังหาริมทรัพย์ซานสุย อสังหาริมทรัพย์คังยูนที่กล้ามานั้นเพราะว่าพวกเขาต่างมีความมั่นใจอยู่พอสมควร เดิมก็ไม่ได้กลัวตระกูลเซี่ยกันอยู่แล้ว ที่มาก็เพื่อมาเที่ยวสนุกสนุกล้วนๆพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาไม่ได้กังวลกันอยู่แล้วว่าตระกูลเซี่ยจะสามารถเอาโครงการพวกนั้นไปจากมือของพวกเขาได้ เรียบเรียงรายชื่อคนที่ไม่ได้มาออกมา เดี๋ยวค่อยกลับไปจัดการ เฉินเฟิงสั่งออกไปอย่างนิ่งเรียบ ในเมื่อคนพวกนั้นไม่ไว้หน้าขาว งั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าคนพวกนั้นเหมือนกัน ครับคุณชายเฉิน กู้ตงเซินรู้สึกขลาดกลัวขึ้นมาเล็กน้อย รีบพยักหน้าออกไปโดยเร็ว อาเหาเดี๋ยวนายเข้าไปกับเมิ่งเหยาปกป้องเมิ่งเหยาด้วย เฉินเฟิงเบนสายตากลับไปทางอาเหาอีกครั้ง ถึงแม้ว่ารับปากว่าจะให้เซี่ยเมิ่งเหยาเข้าไปคุยกับตระกูลเย่และคนพวกนั้นไป แต่จะให้เขาไม่ทำอะไรเพื่อเป็นการรับประกันในความปลอดภัยเลยมันก็ไม่ได้ คุณชายเฉินแล้วคุณล่ะครับ อาเหารู้สึกแปลกใจหรือคุณชายเฉินจะไม่เข้าไปพร้อมกับคุณเซี่ยงั้นหรอ เฉินเฟิงยิ้มออกมาเล็กน้อยจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่า ฉันจะอยู่ด้านนอกมีเรื่องอะไรฉันจะรีบเข้าไปทันที ครับผมต้องจะปกป้องคุณเซี่ยให้ดีครับ อาเหาพยักหน้าเฉินเฟิงทำอย่างนี้เฉินเฟิงจะต้องมีเหตุผลของตัวเองแน่ๆเขาจึงไม่ได้มีคำถามอะไรออกไป ในเวลานี้ภายในห้องแห่งนั้นเย่หมิงเหวินและชายวัยกลางคนที่อ้วนลงพุงทั้งสองคนได้เริ่มดื่มกินกันอย่างครึกครื้นขึ้นมา ส่วนสามคนที่อยู่ข้างๆก็ยังคลอเคลียอยู่กับผู้หญิงที่นุ่งน้อยห่มน้อยที่มาปรนนิบัติรินไวน์ให้กับพวกเขา เรียกได้ว่าพวกเขาได้เสพสุขกันอย่างพระราชาเลยทีเดียว ด้านนอกห้องแห่งนั้นมีบอดี้การ์ดร่างกำยำในชุดสีดำสวมหูฟังสิบกว่าคนยืนแบ่งเป็นสองแถว ท่าทางฮึกเหิมอย่างมาก ผู้จัดการเย่ทำไมไอ้เศษสวะคนนั้นยังไม่มาอีก ภายในห้องแห่งนั้นมีชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างอวบอ้วนเบื่อหน่ายขึ้นมาจอนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยออกมา ชื่อของเขาก็คือคังไห่โปเป็นผู้รับผิดชอบของอสังหาริมทรัพย์คังยูน อสังหาริมทรัพย์คังยูนในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิบบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งเมืองชางโจว บวกกับมีตระกูลคังตระกูลลำดับสองคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง อำนาจทางการเงินแข็งแกร่งสุดๆขนาดของบริษัทก็มีมูลค่าเกือบ ห้าพัน ล้านเลยทีเดียว ในฐานะผู้จัดการฝ่ายโครงการของอสังหาริมทรัพย์ซานสุย ตัวคังไห่โปนั้นเองก็มีรายได้ต่อปีทะลุสิบล้าน เดิมเขาไม่ได้คิดที่จะสนใจเสียงร้องโวยวายของเฉินเฟิง แต่หลังจากที่ได้ยินว่าเฉินเฟิงมีภรรยาที่สวยเสียยิ่งกว่าเทพเซียน เขาก็ได้เปลี่ยนความคิดไปในทันที โดยปกติเขานั้นชอบเล่นหญิงสาวไร้เดียงสาที่แต่งงานตั้งแต่ยังสาวเป็นที่สุด ดังนั้นโอกาสอย่างนี้ไม่อาจพลาดไปได้อย่างแน่นอน เย่หมิงเหวินจิบไวน์แดงไปคำหนึ่ง เอ่ยพูดเอื่อยๆออกไป รีบร้อนไปทำไม คนที่คอวรมาไม่ช้าไม่นานก็มาแน่อีกอย่างถ้าไอ้เศษสวะนั่นไม่มาไม่ใช่ว่ามันก็สมใจนายแล้วไม่ใช่หรอ โครงการพวกนั้นที่นายซื้อไปก็ไม่ต้องคืนกลับไปแล้ว แห่แห่ผู้จัดการเย่คุณนี่ช่างมีอารมณ์ขันเสียจริงนะครับ คังไห่โปหัวเราะออกมา ผมไม่ได้คิดจะไว้หน้าไอ้เศษสวะคนนั้นแล้วให้เอาโครงการพวกนั้นคืนกลับไป ที่ผมมาก็เพราะภรรยาของไอ้เศษสวะคนนั้นล้วนๆ คุณก็หมายตาภรรยาของไอ้เศษสวะคนนั้นเหมือนกัน เย่หมิงเหวินยังไม่ทันได้พูดอะไรออกไป แต่ก็มีชายวัยกลางคนอีกคนที่สวมแว่นตากรอบทองเอ่ยออกมาด้วยท่าทางที่ประหลาดใจขึ้นมาเสียก่อน หวังฉีซานคุณพูดมาอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ อะไรกันหรือว่าเด็กหนุ่มอย่างคุณก็อยากเป็นมือที่สามกับเขาด้วย คังไห่โปมีสีหน้าไม่ดีนักออกมาชายที่สวมแว่นกรอบสีทองที่มีชื่อว่าหวังฉีซาน ซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่ของอสังหาริมทรัพย์ซานสุย อสังหาริมทรัพย์คังยูนและอสังหาริมทรัพย์ซานสุยนั้นปกติก็ไม่ได้ถูกกับอสังหาริมทรัพย์ซานสุยนัก ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหวังฉีซานนั้นก็เลยไม่ได้ถึงไหนเลย ทำไมคุณมีปัญหา หวังฉีซานยกยิ้มเย็นแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธออกไปเขาไม่เหมือนคังไห่โปเพราะเขาเคยเห็นหน้าค่าตาเซี่ยเมิ่งเหยาจากที่ไกลๆมาก่อนหลังจากครั้งนั้นเขาได้หลงไหลเซี่ยเมิ่งเหยาจนถอนตัวไม่ขึ้นจากนั้นก็พยายามคิดวางแผนเพื่อทำการเข้าหาเซี่ยเมิ่งเหยามาโดยตลอดแต่กลับไม่เคยมีอะไรคืบหน้าเลยจวบจนโอกาสที่เซี่ยห้าวมอบให้มาในครั้งนี้ที่ได้ให้เขามีโอกาสรับซื้อโครงการที่ยู่ฉอวนซานนี้เอาไว้ได้ เฮ้อฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่กลัวว่ายายแก่ที่บ้านของคุณคนนั้นจะมีปัญหานี่สิคังไห่โปแค่นเสียงเย็นออกมาที่บ้านของหวังฉีซานมีนางเสืออยู่คนหนึ่งนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนล้วนทราบกันดีว่ากันว่านางเสือผู้นั้นสนิทกันกับตระกูลอันดับหนึ่งอย่างตระกูลหลี่ถ้าหวังฉีซานกล้านอกใจออกหากินข้างนอกนางเสือที่บ้านผู้นั้นก็คงไม่ปล่อยหวังฉีซานไปแน่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะ